สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ซีใจบุญทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ หลังจากไปพาพี่พอใจไป เยี่ยมคุณปู่นะคะ วันนี้ก็มีควานนะคะ ควานจิ๋วของเรานะคะ มีควานจิ๋วนะคะ แม่แหม่มตามน้องเลมอนไม่ทันแล้ว ดูค่ะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะวันนี้
ไม่บอกว่าร้อน ร้อน
น้องเลมอนสวัสดีครับเลยลูก
สวัสดีครับ
ควานจิ๋วของเรานะคะน้องไดมอนด์นะคะ กับแม่แก้วตานะคะ ตอนที่น้องไดมอนด์ประมาณ2 ขวบกว่านะคะก็จะชอบ ไปกับ พ่อล้วนนะคะขี่แม่แก้วตานะคะ วันนี้ก็จะปล่อย ให้น้องไดมอนด์นะคะไปขี่แม่แก้วตาคนเดียวนะคะ
ไอ้ก็ไม่ยอมแจ้งเลย
ก็มาถึงที่อาบน้ำกันแล้วนะคะ
ไอ้
เด็กๆนะคะอาบน้ำนี่นะคะ พี่พอใจไปกับแม่นะคะอาบน้ำกับแม่นะคะ ส่วนน้องรุ่งก็อาบน้ำกับแม่ฟ้าใสนะคะวันนี้ อ้าวพี่พอใจว่ายน้ำอยู่ที่นู่นนะคะ
เอ๊ะ ลงนอน โอ้ยเนี่ย
กับเงิน
ดูค่ะพี่พอใจว่ายน้ำกับน้องรุ่งนะคะ ดูค่ะ มุดโผล่มุดโผล่นะคะ แม่แก้วตานะคะ เล่นน้ำอาบน้ำเหมือนเด็กๆเลยนะคะ เวลาได้อาบน้ำนะคะ เล่นน้ำนะคะ
แม่เคยดูหนูเด้อแม่เคยดูหนู
สนุกทั้งคนและช้างเลยนะคะ ดูค่ะแม่แก้วตานะคะ
สวัสดีครับ ทำไม
โอ้ยดูแม่แก้วตาสิคะหนู สนุกจริงๆเลยนะคะเวลาแม่แก้วตาเล่นน้ำนะคะ
ไปเลย
นางจะมีความสุขมากเลยนะคะ ไม่พอใจ ว่ายน้ำไปหาแม่แสนรักแล้วนะคะ
เอาช้างโต
ค่ะ คิดถึงน้องรุ่งนะคะว่ายน้ำกลับมาหาน้องรุ่งนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ของแม่นะคะอ้าวแม่หนูไม่ตามมา กลับไปหาแม่อีกแล้ว ดู เด็กเสพของเราพี่พอใจมาแล้วมาแล้วดูค่ะน้องรุ่งนะคะน้องยืนดูพี่พอใจนะคะยืนรอพี่พอใจนะคะ ดูค่ะ พี่พอใจอยู่นู่นนะคะ ดูค่ะ ไปหาพี่พอใจ <laughs> เป็นห่วงกันนะคะดูค่ะ โอ้ย เป็นห่วงพี่พอใจเนาะ
แม่ แม่ส่งต่อเลย ไปนะ แม่จะขี่ช้างอีก ขี่ช้างต่อ
บอกพ่อลูก อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะก็จะพากันเข้าป่านะคะทีนี้ถึงเวลาเข้าป่าแล้วนะคะ ก็จะพาเด็กๆแล้วก็แม่ๆนะคะเข้าป่ากันนะคะ นี่ก็น้องไนมอนเป็นวันหยุดของน้องไนมอนนะคะก็ ให้น้องไนมอนนะคะฝึกขี่แม่แก้วตานะคะ หลังจากที่ไม่ได้ขี่ก็เป็นเวลา นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ขี่แม่แก้วตา แม่แก้วตานะคะชอบแวะนะคะ จะพากันแวะนะคะ น้องเลมอนครับ สวัสดีครับน้อยสวัสดีครับ ดูค่ะน้องรุ่ง น้องรุ่งนะน้องเดินอยู่ทางนู้นกับแม่แม่นะคะ นี่นะคะ น้องรุ่งนะคะ ลานทรายกว้างนะคะ กว้างใหญ่เลยนะคะ ดูค่ะเดินผ่านรถแมคโครจะเป็นอย่างไรนะคะ นางจะคุ้นเคยกับเสียงรถหรือเปล่านะคะ ว่าจะระแวงจะกลัวหรือไม่ นะคะตบแล้ว คงบอกถึงว่ากลัวค่ะกลัว ให้ยืนดูรถเลยนะคะ เริ่มบ่งบอกแล้วนะคะ อ้าว มาใกล้ๆหน่อย กับเสียงรถหน่อยเป็นอย่างไร มาเห็นอีกคันแล้วนะคะ ก็จะสำรวจดูนะคะ ไหนไหนมีอะไรให้หนูดูบ้างนะคะ มีทั้งรถนะคะ ดูค่ะน้องรุ่ง วันนี้กองทรายให้อยู่ใกล้เลยนะคะวันนี้ ไปกันแล้วนะคะ แม่แก้วตานะคะ แม่แม่ไปก่อนแล้วนะคะ ลูกนาไปก่อนแล้วนะคะ แม่แก้วตาก็จะตามมานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ